วันนี้เราพาเที่ยงอยู่ที่ จำปาหวายนะครับท่านผู้ชม ให้ลายตีเต้า สะพาน ยกระดับรถไฟ ข้ามทาง หมู่บ้านนะครับ สบายสบายอากาศกำลัง เย็นสบายนะครับลม พัดสบายสบายครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยนะครับ พบกัน ทุกวันนะครับ เรายังอยู่กันที่ RB157 มาทำให้ลายนะครับให้ลายตีเตา สะพาน รถไฟ เพื่อ ยกระดับ ช่วงสะพานช่วงทางข้าม ของทาง ชาวบ้านครับใช้สัญจรแล้วก็ ยกระดับ ขึ้น เป็นสะพาน เป็นทางข้าม ครับมีเสาอยู่1 2 3 5 6 7 8 ต้นนะครับ มี2ช่วงครับช่วงหนึ่งอยู่ตรง ที่กำลังทำอยู่ ตรงนั้นเป็นทางหมู่บ้านนะครับใช้สัญจร ทำไร่ทำสวนเข้าไร่เข้าสวน แล้วก็ส่วนที่2นี่นะครับ สะพานแห่งที่2เป็นทางชาวบ้านนะครับ เนี่ยก็จะตรงเนี่ยลอดไป อยู่แถว จำปาหวายนะครับมันจำปาหวาย ห่างจากสถานีในเมือง สัก3 กิโลนะครับท่านผู้ชม RB157 นะครับ เสาอยู่8ต้น 1 2 3 4 5 6 7 7ต้น8ต้นนี่แหละ เป็น2ช่วง ครับ ฝนครึ้มนะครับ ช่างกำลัง ส่องลายอยู่ครับท่านผู้ชมก็พา ชมได้หลายมุมครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เนี่ยนะครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นำเสนอทุกขั้นตอนทุก ช็อต ครับ ที่มา เก็บงาน ส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองอยู่ด้านหลัง เนี่ยรถเสิร์ฟน้ำมันเละเทะ ปัดซ้ายปัดขวา ถ้าฝนก็จะลำบากหน่อย เราที่สองฝั่ง แต่ไปฝั่งแล้วนะครับท่านผู้ชม เราน่าจะชนเที่ยงนะครับ 6-7 ต้น ครับ ช่วงนี้ก็3ต้น4ต้นมาถึงต้นนี้ พาดยาวมาถึงต้นที่5ก็ต่อไปที่6ที่7เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ โอ้บรรยากาศ ครับท่านผู้ชม RB157 นะครับเราอยู่กัน ครึ่งวันละนะครับอยู่ตรงนี้ครึ่งวัน ครับก็เก็บ รายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ชมฝนครึ้มมาแล้ว เสาอยู่7ต้น สองช่วงเสาสองช่วงสะพาน เราก็ต้องปีนขึ้นไปตั้งกล้องด้านบน ตามหลักเราเป็นทีมเช็คนะครับเราไม่ใช่เป็น ทีมทำ นะครับ ออฟฟิศ ส่ง งานมาให้มา ทำก็ทำได้หมดนะครับท่านผู้ชม ทำได้หมด เช็คด้วยทำด้วย พาท่านผู้ชมเดิน ชมบรรยากาศ สวัสดีครับช่องรถไฟไทยเราอยู่ RB157 แถวแถวบ้านจำปาหวายห่างจากสถานีเมืองพะเยา3 กิโล ฝน ลงเม็ดนะครับ เป็นปลอย เรามาเช็ค ระดับก่อนเทพื้นนะครับท่านผู้ชม เทพื้น เป็น ทางข้าม ทำ ยกระดับ ทางข้าม หมู่บ้าน เป็นสะพานนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้วางคานใช้เทหล่อ นะครับท่านผู้ชมใช้หล่อ ก็บันทึกภาพไว้นะครับ เป็นคลิป ประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ถ้า เจาะหมุดไว้นะครับ เราต้องขึ้นไปเช็คด้านบน เป็นเทพื้น2ช่วงนะครับ ช่วงที่1เป็น ทางข้ามหมู่บ้านนะครับแถวจำป่าหวายนะครับ ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม อาจจะสักครึ่งวันนะครับอยู่แถวนี้แหละ ไม่มีวิวให้ชมนะครับท่านผู้ชม น้ำ ฝนตก 3-4 วัน ใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชมนะครับยัง ไม่มีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยว มีงานอะไรก็ไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามมาครับ นี่คือสะพาน ทางข้ามนะครับ ทางข้าม เส้นทางชาวบ้าน เขตต้นสัก เป๊ะนะครับท่านผู้ชม เรายังให้ลายกันอยู่นะครับ ให้ลายตีเต้า สองฝั่ง ครับ กำลังเล็งกันอยู่ ตอนเที่ยงนะครับ บรรยากาศ จำป่าหวายอำเภอเมืองพะเยา งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับท่านผู้ชมมีงานทำมีเงินใช้โอเคนะครับ ว่า ไม่เดือดร้อน ไม่ขอตังค์ลูกใช้ สบายใจ นะครับ มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แอดมินพยายามเจาะ การทำงานแต่ละจุดละจุดแล้วก็ไปรวมทีเดียวนะครับ รวมทีเดียวเป็นคลิปยาวๆสักหน่อยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ชมกัน ไปนะครับท่านผู้ชม ช่วงบ่ายเราจะไปลำปางแล้วนะครับ ช่วงเช้าอยู่พะเยาช่วงบ่ายไปลำปาง โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับถูกใจก็ไลค์ก็แชร์นะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ